สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้นะครับจะมาพบรถไซส์ใหญ่อีกหนึ่งคันกับ Audi Q เจ็ด นะครับ สี่สิบ tfsi นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่เพียงช่วง เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ยังมีรับประกันศูนย์ต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นรถ Audi Thailand นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็รีวิวตัว คิว ไฟว์ ไปนะครับ อันนี้จะเป็น คิว เจ็ด ก็เดี๋ยวผมพาดูรอบๆกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็รถตัวรถเนี่ยมันจะเป็นสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหรืออะไรนะครับ ก็ รับเข้ามาเป็นสภาพนี้เลย บอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับ จะมีรับประกันศูนย์ต่อเนื่องนะครับ ตัว คิว เจ็ด เนี่ยมันก็จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าตัวของ คิว ไฟว์ ที่เคยรีวิวไปนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับก็จะเป็น สี่จุดศูนย์ tfsi นะครับ คอเต้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมจะพา ดูด้านท้ายนะครับ ครับ ความกว้างของ คิว เจ็ด นะครับ ด้านท้ายตัวนี้จะเป็นตัว ห้า ที่นั่งนะครับ ดูตัวด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสเปคเดิมๆนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับ รับประกันศูนย์ต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการ service นะครับ เดี๋ยวลองไปชมตัวห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อัตราเร่งดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการว่ามันจะอืดหรืออะไรนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวนี้ ฝากระโปรงก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ตัวสูบจะเป็นสูบ V นะครับ สี่สูบนะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจคันนี้ลองเข้ามาดูของจริงก่อนได้นะครับ มาดูตัว มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น keyless ทั้งสี่ประตูนะครับ ประตูหน้าและประตูหลังนะครับ เป็น keyless ทั้งหมดนะครับ ดูจากคอนโซลด้านข้างนะครับ จะมีไฟ เตือนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับดีมากๆนะครับ แล้วก็อัตราเร่งก็ตอบสนองนะครับ ความนุ่มนวลนะครับ ก็ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ แล้วผมขออนุญาตลอง สตาร์ทรถ ให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในตัวรถนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ นะครับ เครื่องยนต์เสียงเงียบมากนะครับ นะฮะ จอก็จะเป็นตัว pop up ตัวนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่นี่ครับ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะมี Paddle Shift นะครับ ตัวนี้ก็มีเป็นตัวควบคุม เครื่องเสียงจากพวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีควบคุมตัววิวกล้องนะครับ แล้วก็ หน้าจอตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวแอร์นะครับ ควบคุมโซนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มัลติมีเดียนะครับ เกียร์นะครับ กุญแจนะครับ ตัวแอร์นี่แบบบอกเลยว่ากว้างนะครับ เย็น ภายในนะครับ สะอาดมากนะครับ การใช้งานน้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ รถที่ลูกค้า ดูนี่ก็คือเป็นรีวิวจาก ตัวรถจริงๆนะครับ สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปสรุปราคากับเรื่องไฟแนนซ์ให้ครับผม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็จะมาสรุปราคานะครับ Audi Q เจ็ด สี่ศูนย์ นะครับ tfsi Corte นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รับประกันศูนย์ต่อเนื่องนะครับ เป็นรถไทยแลนด์นะครับ เป็นรถศูนย์นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ หรือจะผ่อนเป็นแบบบอลลูน หรือว่าทำเป็นหักค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าลูกค้าที่ซื้อนามบริษัทนะครับ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้นะครับ สามหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าสนใจรถคันนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาชมรถจริงได้ครับ ที่ Master Certified Used Car นะครับ สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ก็ถ้าชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ